ป้องกันก็อย่างที่เราปฏิบัติตัวอยู่นะคะ เป็นโรคระบบทางเดินหายใจก็หลีกเลี่ยงไปที่ชุมชน
ครับ กราบสวัสดีพ่อแม่ FC หล่าอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ วันนี้ช่องทรงชาแนลก็มาพบกับทุกท่านในวันศุกร์นะครับที่ 31 วันนี้ประชุมประจำเดือนนะครับ ของชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอหนองบุญมากนะครับ
ของเราเนี่ยมี 14 รายนะคะ แล้วก็หลังจากเดือนเมษายนคือเดือน
ให้บอกจังหวัดเขาด้วยเนาะ
ผู้ป่วยรายใหม่เกิดขึ้นนะคะ แต่ว่า
วันนี้ประชุมนอกสถานที่นะครับ ประชุมสัญจรนะครับ ของอำเภอหนองบุญมากครับ ที่วัดไตรสิริมงคลนะครับ หรือซับตะเคราะห์เดิมนะครับ ตำบลไทยเจริญนะครับอำเภอหนองบุญมากนะครับเนาะ
ทุกวันนี้นะคะที่ว่าเรารณรงค์ลูกน้ำยุงลายเนี่ยก็เป็นสิ่งที่จะช่วยป้องกันลูกหลานของเราเนาะไม่ให้เกิดยุงและยุงตัวแก่แล้วก็กำจัดนะคะ แล้วก็มีที่เกี่ยวกับยุงนะคะ เพราะว่ามันเป็นจะต้องมีการระบาดเนาะแล้วก็เป็นหน้าฝนยุงจะเยอะเลยมีเขาเรียกว่าประกาศกระทรวงสาธารณสุขนะคะเรื่องแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายเป็นเขตรำคาญตามกฎหมายว่าด้วยกระทรวงสาธารณสุขนะคะ ก็คือแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายนี่หมายถึงแหล่งที่ตรวจพบลูกน้ำ เป็นแหล่งที่เราไปตรวจแล้วพบลูกน้ำตั้งแต่หนึ่งตัวหรือตัวกุ้งตัวขึ้นไปเนี่ยเขาเรียกว่าแหล่งเพาะพันธุ์นะคะ สำหรับอาคารสถานที่ เวลาเราเดินไปแล้วมีภาชนะต่างๆนะคะ ในการไหกระป๋องอะไรต่างๆเนี่ยที่มัน
ทำไมรูปเราไม่ขึ้นเนี่ย
เพาะพันธุ์ยุงได้เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นแหล่งรำคาญนะคะ
อัปโหลดใหม่
แล้วเขาก็จะมีกฎหมายบังคับ ก็คือถ้าเจ้าพนักงานเจ้าหน้าที่สาธารณสุขไปตรวจแล้วพบว่ามันมีลูกน้ำยุงลายตั้งแต่หนึ่งตัวขึ้นไปนะคะเขาก็จะให้คำแนะนำกับพวกเราแต่ว่าไปกำจัดไปอะไรไม่ให้มีลูกน้ำมันจะเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ยุง ทีนี้ถ้าเราทำตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่สาธารณสุขนะคะ ก็ไม่มีปัญหา แต่ถ้าเราไม่ทำตาม ก็จะต้องส่งต่อไปยังเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองค่ะ ฝ่ายปกครองก็จะบังคับใช้กฎหมายเนาะ มาแนะนำเราถ้าเราปฏิบัติตามก็โอเคแต่ถ้าเราไม่ปฏิบัติตามก็เขาจะมีการเขาเรียกว่าอะไรเสนอเปรียบเทียบปรับอะค่ะ ปรับนี่เขาก็จะมีโทษจำคุกไม่เกิน3 เดือนปรับไม่เกิน25,000หรือทั้งจำทั้งปรับอันนี้นะคะ หน้า แต่ว่าจริงๆ พรบ กฎหมายมันมีตั้งแต่ 2545 แล้ว แต่เขาไม่ได้บังคับใช้อย่างจริงจังค่ะ แต่ถ้าที่ไหนเขาเจอว่ามันเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ยุงแล้วก็เป็นเหตุรำคาญ จะต้องใช้กฎหมายมาควบคุมนะคะ ก็คงไม่ใช้ความร่วมมืออย่างเดียวนะคะ ถึงจะควบคุมได้ค่ะ แล้วก็จะให้พี่แสนนักจิตวิทยาของเรานะคะ พูดเรื่องเก้ามิติบุญมากค่ะ
เรียนท่านนายอำเภอ หัวหน้าส่วน
เดี๋ยว
ผู้นำท้องที่ท้องถิ่นทุกท่านครับ
ขอแสง เขาที่มอบเงินให้ ขออนุญาตแจ้งนี่คือเงิน 5,000 ที่ว่าตำบลหนองเข้า กองทุนแก้จนตำบลหนองเข้า ปรบมือนะครับ ปรบมือให้ตำบลหนองเข้า 5,000 กองทุนแก้จนนี่ มอบ มอบให้ลูกหลาน
โคราชเรานี่ได้ไข้เลือดออกหลาย แต่ฝั่งบุรีรัมย์สุรินทร์ไม่มีไข้เลือดออกเลย มีแต่ไข้ออกเลือด
เอาอะไรแก้จนนะ พูดไปแก้จนเดี๋ยวนี้นะ ปรบมือ ปรบมือ ปรบมือเลยครับ ชื่นชมนะครับ ตำบลไหน ยังไม่มอบ มอบ มอบ มีไหม ตำบลไหน
หลังหลังนี้ หลังนี้ นี่ง่ายกว่า
หนองแรกมอบแล้ว
หลังกุฏินี่
หนองแรก หนองแรก
ไม่ใช่กับปลาไม่
อันนั้นลูกเหรอ ที่ได้หลายหรอก เพราะว่าการงานไม่เกิน ใช้ชีวิตมอบได้ไหม หมดไปแล้ว ทำแก้ด้วยนะ ในที่เราเวลาเรานั่งรอรับคำภาษา วันไหนมอบได้ไหม มอบได้ เนี่ย สารพี สารพี มอบได้ มอบไปแล้ว ไม่ถือว่าพ่อบ้านนะ มอบแล้ว อันนั้นพูดถึงก็การกิน แล้วก็มอบแล้ว ยัง ไหนไม่บอก ไม่บอก
ครับ ช่วงนี้นะครับอาจจะไม่ได้ไลฟ์สด ไม่ได้ทำคลิปนะครับ เนื่องจากติดภารกิจนะครับเนาะ ต้องไปรับนะครับลูกสาวนะครับ พร้อมหลานนะครับ เดินทางมาจากเยอรมันนะครับเนาะ ก็เลยไม่ค่อยมีเวลานะครับ ต้องขออภัยนะครับ เดี๋ยวไม่นานนะครับ ก็จะกลับมาไลฟ์สดนะครับ มาทำคลิปอีกนะครับ
ทำแล้วจะอยู่ไป ว่าไม่ผ่านจะรื้อ
ฝากติดตามมาเลย
ฝากติดตามนะครับ
ช่องใหม่ ช่องใหม่
ช่องใหม่ใช่ไหม
ครับ
ถ้าไม่ผ่านเกณฑ์มาตรฐานของด้านสาธารณสุขใช่ไหม
ไม่ชัด
ของเขต 9 นะ ยินดีนะ อำเภอยินดีรับแทน มันจะเป็นระบบแดง
หรั่งเดอะครับ ผู้ชายใจดีใช่ไหม
อันนี้หรั่งผู้ชายใจดี
หรั่งผู้ชายใจดีครับ ช่อง เป็นช่องยูทูบเนาะ โอ้ เป็นช่องใหม่
ช่องใหม่เพิ่งจะสร้างขึ้นมา ยังไม่มีอะไร เพิ่งจะบวชเมื่อกี้นี้ ยังเป็นแค่
พยายามถ่ายวิดีโอให้เยอะๆ
แต่ว่าต้องให้ผู้นำไปเปิดเช้าเย็นเช้าเย็นทุกวัน บอกใส่หูทุกบ้านเลย ดีไหมครับ ถ้าโรงแรมคือไม่หลับไม่นอน เดินไปเดินมา พูดจาเดินเดินเที่ยวหวาดระแวง พ่อสร้างเลยนะครับ เนี่ย พอเปิดไฟ
อากาศเย็นสบายครับ
โอ้ จำได้ ถ้ามีคนอย่างนี้ปั๊บต้องแจ้งศูนย์จิตเวชอำเภอแล้ว ใช่ไหม มีรู้เลยอัตโนมัติ เห็นคนที่นั่งห้อง
เปิดตัว
แจ้งเลยใช่ไหมครับ อย่างนี้เอาเชิญขอแสง
ครับ ขอบคุณครับ ท่านนายอำเภอได้ปูทางแล้วนะครับ ก็คือว่าในเรื่องของข้าวจี่บุญมาก หลังจากที่มีการอบรมในช่วงเดือนมกราที่ผ่านมาจนกระทั่งเสร็จเดือนกุมภาพันธ์วันที่ 15 ก็ได้เริ่มเก็บข้อมูล ก็มีความแตกต่างจากปี 2566 ก็คือปี 2566 นั้นจะมีผู้ที่ได้เข้าสู่กระบวนการอยู่ประมาณ 5-6 ราย แต่พอปีนี้หลังจากมีการอบรมแล้ว พบว่ามีแค่เอะอะโวยวาย ผู้นำญาติก็ส่งแจ้งมาที่กลุ่มไลน์ หรือส่งท่าน ผอ. อาวุโสหรือตำรวจ
ครับ สำหรับคลิปนี้ไลฟ์นี้นะครับ ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ อย่าลืมฝากกดติดตามช่องทรงชาแนลนะครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกหัวใจทุกดวงนะครับ ที่มอบให้ช่องทรงชาแนล สำหรับคลิปนี้ไลฟ์นี้ สวัสดีครับ
หลังจากอบรมไม่กี่